วิ่งดิ วิ่งมาเลย สวัสดีครับอยู่กับช่อง
ปกป้องแฟมิลี่
ปกป้องแฟมิลี่ กับน้องโปรดใช่ไหม
ใช่
วันนี้มาทำอะไรครับ
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลา
ใช่ขนมปัง
ให้ขนมปัง
ใช่เอามา
อาหารนกด้วย
ใช่
ว้าว พี่ป้องไม่ไล่เขาสิ
ไม่ใช่หนูเทอาหารไปนะ
ป้องถอยมาทางนี้เดี๋ยวเขามากินเอง ป้องมาอยู่ตรงนี้สนามหญ้าหน่อยครับ
โอ้ยหนูจะตกไหมเนี่ยเขาอยู่กับผมนะ
พี่ปดมาหาแม่
นั่งนั่ง
นั่งนั่งนั่ง
แม่คุณตาด้านตน
เอาให้ทีละนิดนึงนะเพราะว่ามันหมดแล้ว
ตาด้านตน
นี่ ถอยมาหามี
ว้าว
ว้าวดูปลาก็ตัวใหญ่มาก นู่นเอาให้ปลากับข้างหลังนู่น นกพิราบลาบลาบลาบ นี่อยู่สวนสาธารณะบึงทุ่งสร้าง
แม่
ว้าวมีทั้งนกมีทั้งปลา ปลาก็ตัวใหญ่มาก ดูสิ
โอ้
บึง
โอ้ เออ
หมดแล้ว
แม่และเอาข้างซ้าย หมดแล้ว
หมดแล้วเปิดกังหันน้ำแล้ว เดี๋ยววันหน้ามาใหม่โอเค
ที่
พี่ป้องไม่ทำเขาเขากินอยู่ลูก
มันหมดแล้ว
โอ้ปวดมาเจอสไลเดอร์ใช่ไหม
ใช่
ไอแมงมุมกำลังไต่ขึ้นไปใช่ไหม ขึ้นได้ไหมครับ
ขึ้นได้ครับ
ขึ้นได้ครับโอ้จะมาลงตรงนี้เหรอ
ใช่สิ
โอ้ลงมาวันลงดีๆปล่อยมือ
แม่ไม่มีชาย
เอาตูดนั่งลงมีทรายก็ไม่เป็นไร ลงมา หนูพี่ป้องจะขึ้นมาแล้ว หนูพี่ป้องขึ้นมาแล้ว
เด็ก
ป้องขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้
เอาขาลงดีๆนะ
ไปเล่นฝั่งนู้นแล้วอะ
ขึ้นจะสูงเลยลงไม่ได้ไม่ใช่ลงไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฝั่งนี้แล้วลงไงอะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่เอาตูดลงมาฝั่งนี้นี่
ไหน
เอาตูดลงมาสิ หันหลัง
อ๋อ
ดูพี่ป้องลงไม่ได้ดูมันขึ้นไปสูงๆ
ทำไมด้วยอ่ะ
ไม่ได้ขึ้นไปลงมาลงมาอ่ะจับเสา
แม่จะไปอ่ะ ตาที่มือ
มันไม่มีที่ลงลูกก็จับข้างล่างสิครับ มา
แม่ตาที่อัน
บรรยากาศดีมากเลยครับตอนเย็น หลังเลิกเรียนใช่ไหม
แม่เอาพัดลมมา
โอเคเดินไป ที่นี่ขอนแก่น โอ้ขึ้นภูเขาสูงเลย สูงยัง กลับมา
แม่อันนี้คืออะไร
มาเร็ว
พูด
ตัวอะไรเนี่ย
อีตาม
โอตปุต
เอาเจ้าพูด ไอ้ทีนี้
เดินข้ามสะพานไปแล้ว มีปลาไหมครับ
แม่
ครับ
แม่มันมีฉลามด้วย
ไหน
มันมีจระเข้ด้วยอันนี้นะ
จระเข้อยู่ไหน
จระเข้อยู่ในน้ำไม่น้ำ
จระเข้อยู่ในน้ำ
ใช่จริง
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
มากินเด็กด้วย
กินเด็ก
ใช่
เด็กดื้อใช่ไหม
กินเลยมากินเนื้อมากิน
ทำไมไม่หันหน้ามาใส่กล้องฮะ
ด้วย
ทำไมไม่หันหน้ามาใส่กล้องจ้า แน่ ได้หรือยัง จริงจังเลย
ไหนกระรอกอยู่ไหน
โน่นไงสูงๆเลยตัวเล็กเห็นหรือเปล่าลูกนู่นนู่นทางโน้น
ไต่สายไฟขึ้นไปข้างบนแล้วโปรด
เออ
เรียงอะไรยังเห็นยัง
โอ้อยู่บนเสาไฟสูงๆเลย ไปแล้วไปแล้วไต่ไปแล้ว ขึ้นต้นไม้ละ
ทางงู
มาทางนี้
เย่ แม่
โอ้มีบ้านคนแคระด้วย ใช่ไหม หรืออะไรเนี่ย พี่ปดจะไปไหน จะไปดูไดโนเสาร์ ตรงนี้มีไดโนเสาร์นี่ตัวอะไรครับ
ทีนี้
จอ
ใช่มีหนาด้วย
มีหนามด้วย พี่เล็กมีหนามด้วยพี่ป้องไม่ปีนครับไม่ปีนครับ
ปอกลิง
ไม่ปีนลงมาได้แล้ว เห็นไหมหนามมันมีหนามเนี่ย
แม่มีไอ้หนา
อันนี้ตัวอะไร
มันต่อไหน มันต่อ
ก็ยาว
เอา
ตัวนี้ล่ะ
ไป
ไม่ขอสิ
แม่บดดังต้ม
ซ่อมอะไรเขาไม่ได้พัง
ลงในเสา ลงในเสา
เดี๋ยวพี่ป้องไปปีนไดโนเสาร์แล้ว
แม่สีความอะไร แม่สี
ระวังตกนะพี่โปรด ปวดขี่ตรงนั้นแหละ เปียกไหม ตรงนี้มียักษ์ด้วย นี่ ตัวใหญ่ไหมครับ
เงินละ คือแมงมุม
อย่าไปจับนะ
แมงมุมจะไปแมน
อย่าไปใกล้นะครับ
แมงจะไปแมน แมงจะไปแมนก้อนเนี่ยจะไปแมน
วันนี้จะกลับบ้านหรือยังครับ
กลับแล้วครับ
เหนื่อยแล้วใช่ไหมปวดเหนื่อยใช่ไหม
เปิดจากเวียดนามเรื่องปกป้องแฟมิลี่นะคะ
ฝากติดตาม ครับบ๊ายบายพี่ปวดบ๊ายบายหรือยัง
บ๊ายบาย
บาย